ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับการทำนายทายทักกันด้วยไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ ใครมาบอกว่าเป็นทีมงาน ผมบอกว่าเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะ <laughs> นะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่ทักหาใครก่อน ไม่ชวนทำบุญ ไม่ขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดระมัดระวังกันด้วยนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไวอย่าใจอ่อน และอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับ โอเคครับ มาเข้าเรื่องการดูดวงทำนายทายทักกันวันนี้เลยนะ เราจะมาทำนายทายทักกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินเป็นแนวทางชีวิตดูสบายๆนะครับนะ เป็นการ random นะครับผมดูแบบเสี่ยงทาย ซึ่งปกติผมก็จะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับ ซึ่งวันนี้ผมเลือกใช้ไพ่สองสำรับนะครับ ในการดูประกอบร่วมกันเพื่อให้เกิดความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การเสี่ยงทายนี้เป็นการดูแนวโน้มสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะ ไม่ได้มาฟันเปรี้ยงว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ เราไม่ได้ทำแบบนั้น เรามาดูแนวโน้มสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้น เออ เป็นการเสี่ยงทาย แนวคิดคล้ายๆการเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละ แต่ละใบก็มีความหมายอยู่ไพ่ก็เช่นกัน แล้วก็นะ วันนี้ก็มา เสี่ยงทายกันสดๆเช่นเคยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ การทำนายของผมอ้างอิงจากแนวทางสากลนิยมคำทำนายมาจากตำราสากล ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ หัวข้อที่จะดูวันนี้เป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ใสๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคย มากันในหัวข้อที่ว่า ใครรักคุณมากอยากมาจีบคุณ เออน่ารักวันนี้หัวข้อ ใครรักคุณมากปลื้มคุณมากอยากมาจีบคุณประมาณนี้เลย วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The World มา ใบแรกมา complete กันเลยทีเดียว The World ตามตำราสากลว่าไว้ความหมายคือ complete ความสำเร็จความยินดี ความสมบูรณ์แบบการสำเร็จเสร็จสิ้น การปิดจ็อบใดๆก็แล้วแต่รวมไปถึงโชคลาภชื่อเสียงทางไกลต่างชาติต่างภาษาแบบนี้ถ้าทำนายเรื่องการงานการเงินได้ The World แปลว่าจะมีโชคดีด้านการเงิน แต่ถ้ามองด้านความสัมพันธ์ The World คือจะมีโอกาสเจอความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างทางไกล เจอคนไกลเข้ามาจีบ เจอคนต่างชาติ เจอคนที่มีความแตกต่างกัน ในทางอายุในทางศาสนาความเชื่ออะไรแบบนี้ต่างกัน มีโอกาสเจอคนต่างชาติ แต่ต้องย้ำนะว่าถ้าเป็นต่างชาติก็ต้องมีตัวตนนะครับมีตัวตนอยู่จริงนะครับ หรือเคยเจอกันแล้วแบบนี้ ไอ้แบบใครก็ไม่รู้ทักมาจีบลอยๆ อย่าไปคุยนะครับ ระวังโดนหลอกนะ ต้องรู้จักกันจริงๆ มีหัวนอนปลายเท้า มีที่มาที่ไปนะครับ ประมาณนี้โดดเด่นมาก อืม มาดูกันสิ เขาปลื้มคุณมากแล้วเขาจะมาจีบคุณยังไงกัน ยังไงกัน เขาคือใครขอไพ่ขยายความหน่อยสิ มีโอกาสเป็นต่างชาติต่างภาษาคนที่มีความแตกต่างกันใช่คนที่คุณคิดไว้หรือไม่ ใช่ <laughs> สามเหรียญคนที่คุณเพิ่งเกี่ยวข้องล่าสุดนะจากกิจกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นการค้าขายการติดต่อประสานงานการทำงานการประชุมโปรเจกต์การสัมมนาใดๆก็แล้วแต่นะในเชิงสร้างสรรค์นะครับการเฮฮาปาร์ตี้ไม่นับอันนี้เน้นในทางสร้างสรรค์ค่อนข้างจริงจังเช่นไปทำงานไปประชุมไปค้าขายไปติดต่อเจรจาอะไรแบบนี้แล้วเจอคู่ค้าเจอหุ้นส่วนเจอทีมงานเจอเพื่อนร่วมงานหรือคนที่มาจากองค์กรที่มาติดต่องานกับคุณอะไรแบบนี้ค่อนข้างจริงจังค่อนข้างซีเรียสในขณะที่คุยงานกันไม่มีการเกี่ยวพาราสีไม่มีการจีบใดๆแต่เมื่อเลิกงานเมื่อเสร็จงานเขามีทีท่าอยากจะขอ contact คุณอะไรแบบนี้มีหรือไม่มีใครสักคนที่อยู่ๆมาขอเบอร์ขอไลน์คุณแบบนี้เอออยากติดต่อนอกรอบงานก็เสร็จแล้วกิจกรรมใดๆก็ลุล่วงแล้วเอ๊ะยังมาขอเบอร์เราอีกอะไรแบบนี้มันแปลกๆหรือเปล่าลองทบทวนดูคนคนนี้เจอกันต่อหน้าแล้วมีโอกาสที่จะร่วมงานกันอย่างราบรื่นนะครับงานก็ราบรื่นและความสัมพันธ์ส่วนตัวจุดเริ่มต้นก็เป็นมิตรภาพที่ดีย้ำว่าเป็นมิตรภาพที่ดีการจีบกันยังไม่เริ่มต้นนะครับเขาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกพบแต่เขายังไม่ได้จีบคุณในทันทีเป็นคนใหม่เอี่ยมที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาบ้างในแวดวงการงานแบบนี้แล้วก็ โอ้โห The Star เอ้ยใบนี้ดีความหมายที่หนึ่งถ้าคุณเคยมีปัญหาใดๆนะปัญหาจะได้รับการเยียวยาแก้ไขหรือถ้าคุณกำลังเครียดกังวลเรื่องการดีลงานการปิดจ็อบต่างๆทำนายว่างานการของคุณจะสำเร็จเออโดดเด่นเลยนะครับและความหมายที่สองในเรื่องความสัมพันธ์ The Star ยังหมายความถึงความสัมพันธ์ที่เจิดจรัสนะเรียกว่าคาดหวังได้ถึงอนาคตอันสดใสแบบนี้คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมคนมีชื่อเสียงไม่ได้แปลว่าดาราศิลปินนักร้องเสมอไปสมัยนี้กลาเราแทบทุกคนมีสื่อในมือสามารถใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ในการสร้างตัวตนปั้นชื่อเสียงให้ตัวเองได้บุคคลมีชื่อเสียงนี้จะเป็นแวดวงอาชีพใดก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นเป็นคนที่มีตัวตนในสื่อออนไลน์และมีตัวตนจริงๆสัมผัสได้จับต้องได้เข้าหาได้ติดต่อพูดคุยได้แบบนี้มีคนรู้จักเยอะมีคนติดตามเยอะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็แล้วแต่ดีทั้งนั้นที่แน่ๆความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอนาคตมีโอกาสสดใสเออโอเค มาดูกันต่อนะครับ เขาปลื้มคุณมากเขารักคุณมากรักคุณตั้งแต่แรกพบปลื้มตั้งแต่แรกเห็นและอยากจะมาจีบเขาเป็นใคร นะดูกันไปแล้วนะเขาเป็นใครดูกันไปแล้วว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันจากการงานนะครับการงานการพบปะที่จริงจังอ่าการพบปะที่สร้างสรรค์ โอ้โหสี่ถ้วยดีงามมากๆ Four of Cups ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ว่าเป็นไพ่ของคนที่ระมัดระวังตัว มีกำแพงมีโลกส่วนตัวและไม่เปิดใจรับใครง่ายๆ ผมมองว่าเป็นพลังงานฝั่งคุณ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเจออะไรมาเยอะแล้วก็ไม่ค่อยเปิดรับใครง่ายๆ ซึ่งเป็นผลดีนะ เป็นนกลไกการปกป้องตัวเองที่ดีสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายดังที่ผมกล่าวตั้งแต่ตอนต้น การที่เราเปิดรับใครง่ายๆเกินไปมันอาจจะเกิดอันตรายอาจจะเกิดการโดนหลอกเกิดการเสี่ยงภัยในรูปแบบต่างๆได้ การที่คุณไม่เปิดตัวไม่เปิดใจง่ายๆ ไม่เปิดรับใครเข้ามาง่ายๆ เป็นข้อดี เพียงแต่ระมัดระวังสักหน่อยอย่าปิดกั้นจนเกินไปขออนุญาตแนะนำไม่ได้ว่านะครับเราปกป้องตัวเองเป็นสิ่งดี แต่ก็อย่าปิดกั้นมากเกินไปจนบางทีพลาดนะคนดีๆเขาก็จะเข้ามาไม่ได้เช่นกัน ลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูด้วยเหตุด้วยผลและสัญชาตญาณดูดวงไว้เป็นองค์ประกอบด้วยก็ได้นะ ใช้หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างช่วยตัดสินใจ คนที่เข้ามาหลายคนเป็นคนดี คุณอย่าไปปิดโอกาสเขา วิธีสังเกตง่าย ๆ ในเบื้องต้น คนดีๆ เขาจะไม่มาขอผลประโยชน์คุณไม่มาขอสตางค์คุณไม่มาหยิบยืมเงิน ไม่มาขอประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เขาจะมาด้วยน้ำใสใจจริง ส่วนถ้าร่วมงานกันแล้วได้ประโยชน์ร่วมกัน อันนั้นไม่นับถือเป็นสิ่งดีๆ ร่วมกันนะครับนะโอเคมาดูกันต่อนะ แล้วก็เออเขาปลื้มคุณมาก และเขาจะมาจีบคุณ เขาคือใครรู้ไปแล้วดูไปแล้ว คนกันเอง คนคุ้นหน้าคุ้นตาในแวดวงงานนี่แหละ เขาปลื้มคุณมาก เขาจะ action ยังไงต่อไป โอ้เจ็ดไม้เท้า Seven of Wands คุณกับเขายังมีโอกาสได้เจอกันอีกในเรื่องงานนี่แหละ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือค้าขายหรืออะไรก็แล้วแต่ดังกล่าวข้างต้น คุณกับเขาจะได้มีโอกาสฝ่าฟันเรื่องงานร่วมกัน หมายความว่ามีโอกาสที่ต้องต่อสู้อุปสรรคเรื่องงาน ย้ำว่าเรื่องงานจะไม่ได้เกิดการจีบกันง่ายๆ โมเมนต์หวานๆมุ้งมิ้งจะไม่ค่อยเกิดขึ้น คุณกับเขาเจอกันทีไรมีอันต้องได้คุยกันเรื่องงาน มีปัญหามาช่วยกันแก้ไข มีเคสยากๆมาช่วยกันคลี่คลายแบบนี้ แต่ผลท้ายที่สุดเมื่อเคลียร์งานร่วมกันสำเร็จ มันจะเกิดความผูกพันมากขึ้นทีละนิดทีละนิด เออ ประมาณนี้ทำนองว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขเหนื่อยด้วยกันฝ่าฟันการงานด้วยกันสู้อุปสรรคด้วยกัน แล้วก็อาจจะรักกันในที่สุดแบบนี้เป็นไปได้มาดูซิว่าจะเป็นไปในทำนองนี้หรือไม่ ใช่เก้าถ้วย ทั้งคุณและเขาต่างมีศักยภาพ เป็นคนมีความสามารถทั้งคู่ ไม่ว่าคุณจะเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุใดก็แล้วแต่นะครับ ความบังเอิญไม่มีในโลก อย่างแรกเลยคุณกับเขาอาจจะโคจรมาเจอกันอย่าโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน หรือผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนจัดสรรมาให้ เช่นเออคุณไปคุยกับคนนี้สิ ติดต่อธุระเรื่องนี้สิ เราไว้ใจในความสามารถของคุณในว่าคุณจะต้องจัดการเรื่องนี้ได้อะไรแบบนี้ คุณมีโอกาสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งเช่นกันและคุณกับเขามีโอกาสที่จะผนึกกำลังกันสร้างสรรค์งานบางอย่างได้ คุณทั้งสองคนเป็นคนมีความสามารถ วันนี้เรื่องการงานโดดเด่นมาก การจีบกันแบบหวานแหววยังไม่ปรากฏชัดนัก แต่เชื่อว่าเขารักคุณนะครับ จากพลังงานตอนแรกทั้ง The World ทั้ง The Star เขามีโอกาสที่จะมาจีบคุณค่อนข้างสูงมาก ไม่ธรรมดาหรอกพลังงานวันนี้ นี่ไงเล่าพูดไม่ทันขาดคำ มันไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวแล้วสี่ไม้เท้า Four of Wands ตำราสากลว่าไว้เป็นไพ่แต่งงาน <laughs> ไม่ใช่ร่วมงานอย่างเดียวแล้วเป็นร่วมงานรักซะแล้วมั้งเนี่ยครั้งนี้ อืมเขาเห็นความสามารถในตัวคุณ คุณเห็นในความสามารถในตัวเขา เขาปิ๊งคุณและมีโอกาสที่คุณก็จะปิ๊งเขา การพบปะครั้งแรกหรือกี่ครั้งก็แล้วแต่ที่ผ่านไปแล้วนั้น จะนำพาไปสู่การพบปะครั้งต่อๆไป สี่ไม้เท้านี้ นอกจากจะหมายถึงไพ่แต่งงานแล้วยังเป็นความเฉลิมฉลองยินดีร่วมกันได้ด้วย คุณกับเขาจะมีความประสบความสำเร็จร่วมกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยลำดับไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกันเรื่องใดอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเน้นไปที่เรื่องงาน เรื่องซีเรียส เรื่องสำคัญในชีวิตแบบนี้ ทุกการทำธุรกิจร่วมกันอะไรแบบนี้ก็โดดเด่นมากนะครับ และสิ่งต่างๆที่ทำร่วมกันนี้จะนำไปสู่ความเข้าอกเข้าใจ การได้พึ่งพาซึ่งกันและกันจนนำไปสู่ความรักในที่สุดไม่ธรรมดา สี่ไม้เท้า เริ่มต้นจากเพื่อนร่วมงานอาจจะกลายเป็นเพื่อนสนิทกลายเป็นคนรู้ใจพัฒนาเป็นคู่รักคู่ครองได้ในอนาคตทำนายไปตามหน้าไพ่โอกาสเกิดขึ้นก็ไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกคน แต่มันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้นะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะ ดวงชะตาการเสี่ยงทายแบบนี้ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆ ไม่ใช่ ให้ดูไว้เป็นแนวทาง ถ้าคุณไปทำงานทำการแล้วเจอใครเข้ามามีบทบาทที่ดีเกี่ยวข้องกันแบบน่ารักน่ารักแบบนี้ช่วยงานกัน แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักส่วนเป็นการส่วนตัวอะไรแบบนี้ลองมองมองไว้ดูได้นะครับ มีโอกาสเป็นคู่รักโอ้เห็นไหมพูดไม่ทันขาดคำ เมื่อกี้สี่ไม้เท้า แล้วมีสิบเหรียญตามออกมาตำราสากลว่าไว้ถ้าสองใบนี้ออกคู่กันมันไพ่แต่งงานชัดๆนะสิบเหรียญนอกจากจะเป็นไพ่การเงินที่ดียังมีอีกความหมายหนึ่งคือเป็นไพ่ครอบครัวสุขสันต์ได้ด้วยเช่นกันไม่น้อยหน้าใบอื่นๆสิบเหรียญนี้กับสี่ไม้เท้าเมื่อออกคู่กันทำนายได้เลยว่าคนคนนี้ไม่ได้ปลื้มคุณแค่ความสามารถเขาปลื้มคุณทุกมิติทั้งรูปร่างหน้าตาความสามารถนิสัยใจคอใดๆก็แล้วแต่ที่ได้สัมผัสกันแล้วนะครับและมันมีจิตวิญญาณบางอย่างที่สัมผัสกันได้ตามความเชื่อเขาค่อนข้างเชื่อลึกๆว่าคุณเป็นคู่ของเขาเขาอาจจะเป็นสายมูหรือเป็นสายปฏิบัติธรรมที่มีความเชื่อบางอย่างมีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้ไม่ธรรมดา ย้ำเลย สี่ไม้เท้ากับสิบเหรียญถ้าคบกันแล้วนะถึงขั้นแต่งงานแต่ถ้ายังไม่ได้คบกันมีแนวโน้มที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆจากความเป็นกัลยาณมิตรพัฒนาได้เออมาดูกันสิเออน่ารักพลังงานวันนี้ เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากเลยนะครับ การทำให้คนรักกันช่วยเหลือให้คนได้ดีกันรักกันเป็นบุญกุศลแรงนะครับอย่าไปทำให้ใครเขาแตกกันเกลียดกันนะอันนั้นบาปหนานะครับทำให้คนแตกแยกกันนั้นบาปหนามาทำให้คนรักกันดีกว่าได้บุญกุศลชื่นใจด้วยเออแล้วก็โอ้ ชื่นใจจริงๆพูดไม่ทันขาดคำมาช่วยให้คนรักกันมาทำให้คนรักกันดีกว่าผมเชียร์คุณผมเชียร์เขาไม่ว่าคุณกับเขาจะเป็นใครก็แล้วแต่หนึ่งถ้วยออกมา Ace of Cups พลังงานใบนี้ตามตำราสากลว่าไว้ความสัมพันธ์ใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นคู่รักคู่ใหม่กำลังจะเกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นแล้วด้วยเหอะเออบางท่านบางคู่คบกันแล้วนะตอนนี้นะหรือบางท่านบางคู่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจอาจจะมีการขอเป็นแฟนหรือแม้แต่มาขอเป็นเพื่อนสนิทก็ยังดีประมาณนี้ไม่ว่าจะเริ่มต้นกันในฐานะใดก็แล้วแต่วันนี้มันมีโอกาสครองคู่สูงมากหนึ่งถ้วยคู่รักคู่ใหม่อย่างน้อยที่สุดคือคู่กัลยาณมิตรและคุณอย่าลืมนะคู่รักหลายคู่ที่เริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนนี่ <laughs> รับไว้เลยนะครับพลังงานดีๆแบบนี้เออมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนหรอกแต่การมีกำลังใจที่ดีย่อมนำไปสู่ชีวิตที่ดีเอ้าเชื่อไม่เชื่อลองดูนะ ถ้าใจหดหู่มันก็เจอแต่เรื่องหดหู่จะไปหดหู่ทำไมสดชื่นกันดีกว่าเออ ทำใจให้สดชื่นเข้าไว้เปิดรับสิ่งดีๆนะครับแล้วก็ โอ้โหแปดเหรียญชัดเจนสอดคล้องกับที่ดูมาโดยตลอดการงานยังคงโดดเด่นการงานชักนำพามาให้เกิดความสัมพันธ์นี้จริงๆแปดเหรียญคนที่นั่งทำงานขยันขันแข็งแล้วก็เงินที่งอกเงยใบนี้ถ้าไม่ทำนายเรื่องความสัมพันธ์ทำนายเรื่องการงานการเงินทำนายได้เลยว่าการงานการเงินคุณจะพัฒนาก้าวหน้าโดยลำดับเผลอๆพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้ดีเกินคาดด้วยและถ้าทำนายในเรื่องความสัมพันธ์ความสัมพันธ์คุณจะเติบโตไปพร้อมๆกับการงานนี่แหละเออโอเค มาดูกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอยากให้ดูโดยตลอดตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่กดข้ามนะครับเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ ออกมาได้ทุกเมื่ออัศวินเหรียญ Knight of Pentacles โอ้ไม่ธรรมดาใบนี้เมื่ออัศวินเหรียญปรากฏตำราสากลว่าไว้คุณจะมีโชคดีโชคดีจากคนใกล้ชิดซึ่งณเวลานี้ก็ไม่มีใครโดดเด่นเกินเขาคนนั้นอีกแล้วคนใกล้ชิดของคุณนะครอบครัวญาติพี่น้องก็ส่วนหนึ่งเพื่อนสนิทก็ส่วนหนึ่งบุคคลท่านนี้ก็อีกคนหนึ่งที่จะนำโชคดีมาให้คุณการงานนี่แหละการงานการเงินเด่นมากวันนี้การงานการเงินเป็นจุดเริ่มต้นของความรักที่ดีของคุณอ้าวเดี๋ยวมาดูสำรับที่สองขยายความกันนะครับให้ไพ่สำรับที่สองขยายความสักหน่อยซิว่าเหตุการณ์นี้จะดำเนินไปในทิศทางใดต่อไปเขาปลื้มคุณมากแน่ๆเขารักคุณปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นแน่ๆ แล้วมันจะยังไงต่อไป โอ้โหราชาเหรียญ เมื่อกี้อัศวินเหรียญกระโดดมาเป็นราชาเหรียญแปลว่าถ้ายังไม่นับเรื่องความสัมพันธ์นะเอาแค่การงานการเงินก่อนคุณกับเขาเป็นคู่บารมีที่มาเกื้อหนุนกันด้านการงานการเงินตามความเชื่อหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ด้วยว่าตัวคุณและเขาต่างมีพื้นฐานชีวิตที่ดีมาอยู่แล้วเป็นคนที่มีกินมีใช้มีฐานะดีพอสมควรมาอยู่แล้วหรือบางท่านอาจฐานะดีมากด้วยซ้ำนะครับพลังงานรวมแบบนี้ความเป็นราชาเหรียญสามารถทำนายได้ค่อนข้างกว้างเอาเป็นว่าเป็นคนมีกินมีใช้ไม่ลำบากมาเจอกันและมีโอกาสสนับสนุนกันให้เกิดการเติบโตยิ่งขึ้นไปอีกโอ้โหไม่ธรรมดาและยังทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยนะว่ามีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีฐานะดีได้ด้วยเออไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้ เขาปลื้มคุณมากเขาปิ๊งคุณตั้งแต่แรกเห็นและเขาอยากจะมาจีบคุณมาแน่ๆจะจีบกันสำเร็จไหมเนี่ยแอบมองข้ามช็อตนิดนึง โอ้โหเฮ้ยสำเร็จ ราชินีเหรียญ รักกันแน่ได้ลงเอยกันแน่ เมื่อกี้มีราชาเหรียญตามมาด้วยราชินีเหรียญตามตำราสากลว่าไว้ชัดเจนว่าถ้าไพ่ราชาเหรียญราชินีเหรียญออกคู่กันนั่นหมายถึงคู่ทางจิตวิญญาณมีโอกาสเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณคำว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณต้องเคลียร์ก่อนว่าคุณไม่ต้องไประลึกชาติอะไรนะว่าเป็นคู่ในอดีตชาติตามมาหรือไม่ไม่ต้องไปคิดย้อนไกลขนาดนั้นมันพิสูจน์ลำบากเอาแค่ว่าณปัจจุบันคุณทำดีกับเขาเขาทำดีกับคุณไม่เบียดเบียนกันและกันนำสิ่งดีๆมาให้กันและกันคบหากันแล้วเจริญแค่นี้พอแล้วเอาเท่าที่เห็นเอาที่สัมผัสได้ดูดวงอย่าไปงมงายเอาที่จับต้องได้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับคุณกับเขามีโอกาสเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณสูงมากมีโอกาสที่จะมีหลายๆอย่างคล้ายกันและก็จะเข้าใจกันง่ายมากความสัมพันธ์จะพัฒนาไปอย่างเร็วมากอ้าวดีงามราชาเหรียญคู่ราชินีเหรียญมาแล้วขอบทสรุปสักหนึ่งใบสิครับวันนี้ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปแต่ผมเชื่อมั่นว่าดี ราชาเหรียญคู่ราชินีเหรียญ ดีอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ขอเพิ่มหนึ่งใบสรุปส่งท้ายสักหน่อยนะครับ โอ้โหกราบสาธุตามความเชื่อ The Hierophant ไพ่พระ ตามความเชื่อและตามตำราสากลว่าไว้เมื่อ The Hierophant ไพ่พระปรากฏขึ้นมาในด้านชีวิตโดยรวมคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีใครเป็นสายบุญสายปฏิบัติธรรมคุณมาถูกทางแล้วทำความดีเข้าไว้มันทำความดีได้ดีแน่นอนทำอะไรได้อย่างนั้นถ้าเคยทำความผิดใดๆมาแก้ไขให้เรียบร้อยส่วนสิ่งดีๆรักษาเอาไว้รักษามาตรฐานเอาไว้และในเรื่องความสัมพันธ์ The Hierophant นี่เป็นอีกใบหนึ่งของไพ่แต่งงานการครองคู่วันนี้มีทั้งสี่ไม้เท้าทั้งสิบเหรียญทั้ง Hierophant นะครับโอ้โหแถมมีไพ่คู่ราชาเหรียญราชินีเหรียญอีก ได้ลงเอยกันแน่ๆกับคนคนนี้มีโอกาสสูงมากแต่ก็ย้ำนะว่าเป็นการเสี่ยงทายดูเป็นแนวทางไม่สามารถเกิดขึ้นทุกท่านเพียงแต่พลังงานหน้าไพ่มาแบบนี้เราก็ทำนายไปตามหน้าไพ่ไว้ให้คุณดูเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงใจเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้คุณได้มีความสบายใจที่เหลือจะเกิดขึ้นจริงมากน้อยช้าเร็วอยู่ที่การปฏิบัติของคุณดวงชะตาไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตชีวิตคุณจะดำเนินไปทิศทางใดอยู่ที่การปฏิบัติตัวของคุณด้วยรักษามาตรฐานรักษาคุณงามความดีเอาไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ